สวัสดีครับ คลิปนี้มาฟัง EXAD กันนะครับ One Brand น้อยๆ แต่เน้นๆ นะครับ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วละพัดพลิ้วละลอย คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจ ไว้วัน ผ่านมาหลายปี ผ่านที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สาม ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ที่มีมิมีถ้อยคำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เที่ยงนี้เป็นที่การบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สาม วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น
คันนี้เล่นเป็น EXAD One Brand เลยนะครับ ไม่มีแบรนด์อื่นปนเลยนะครับ ตามสโลแกนของ EXAD ก็คือแรงทุกวัตต์สะใจ 100%นะครับ ตอนนี้มีจัดชุดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับแบรนด์ EXAD นะครับ ไม่ต้องมีเงินแสนก็ได้ครองนะครับผมสนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ ติดตั้งเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับ ติดตั้งตั้งแต่เวลา9นาฬิกาแล้วครับ รับรถโดยประมาณก็6โมงถึง1ทุ่มโดยประมาณนี้นะครับ ด้วยทีมช่างทั้งหมดนะครับที่เรามีเนี่ยนะครับก็เกือบ50 คนนะครับ ฉะนั้นงานที่นะครับออกไปนะครับก็ นะครับแต่ละแผนกเนี่ยนะครับเต็มที่กันเลยนะครับ เตรียมงานก่อนตั้งแต่รถลูกค้ายังไม่มานะครับ ตู้ซับเนี่ยหุ้มกันเนี้ยบตั้งแต่รถยังไม่จอดนะครับ รถจอดปั๊บยกขึ้นใส่ได้เลย นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ชิ้นงานของตู้ซับเนี่ยนะครับ ตัดด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย นะครับ จะมีความตรงมากๆนะครับ เข้ารูปเข้าทรงแบบ 100%เลยเพราะแอมวางใต้เบาะ2ตัว ฝั่งนี้ EXAD 1500.1 ฝั่งนู้น EXAD 120.4 นะครับ เสียงกลางคู่หน้า 8 นิ้ว คู่หลัง 6.5 นิ้ว แหลมจาน 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ pre EXAD นะครับ แบรนด์นี้นะครับ ขึ้นชื่อลือนามนะครับ ในเรื่องของพลังเสียงนะครับ เป็นที่น่าเกรงขามกันมากๆนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ